ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุม Mitsubishi X force นะคะ ปี 2025 ตัวใหม่ล่าสุดเลย งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณสุวัสนีมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดนนทบุรีนะคะ ลูกค้ากำลังจะออกรถใหม่คันนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปรับรถพรุ่งนี้ แต่ว่าเจอปัญหาก็คือที่บ้าน คือมีแมวจรนะคะ มาชอบกระโดดโดนรถโดนอะไรก็คือของแฟนก็ขับเป็นรถกระบะก็โดนลับเล็บจับอะไรไปหมดแล้วก็เลย อันนี้จะเป็นออกมาใหม่ก็แนะนำเป็นตัวผ้า ตัวนำเข้า Silver Denier นะคะ อันนี้จะเป็นเซนโซลอนนะคะ กันแดดกันฝนกันฝุ่น ข้างหลังจะมีตะขอ ตะขอไปเกาะข้างหลัง อันนี้จะไปผูกที่ล้อนะคะ นี่ผูกที่ประตู ด้านหน้าจะ protect ทั้งหมดเลย ก็คือเวลาแมวกระโดดอะไรไม่ต้องห่วงนะคะอันนี้ เวลาคลุมก็จะประมาณนี้ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมรถแบบครึ่งคัน ใช้งานง่ายคลุมสะดวกติดต่อเราก่อนได้ค่ะ